มาดูความคิดความเห็นนะคะของทางด้านสวสมชายกันบ้างนะคะออกมาระบุว่าพิธาเนี่ยเข้าข่ายมีลักษณะต้องห้ามขาดคุณสมบัติสสนะคะคล้ายกับคำวินิจฉัยรัฐธรรมนูญกรณีของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะก็ตอกย้ำไปด้วยว่า ITV เนี่ยยังเป็นหุ้นสื่อมวลชนค่ะ นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะในหัวข้อทำไมหุ้น ITV ยังเป็นหุ้นสื่อมวลชนและพิธาน่าจะมีลักษณะต้องห้ามและอาจจะขาดคุณสมบัติสสตอน 2 ก่อนหน้านี้ก็โพสต์ตอนแรกออกมาแล้วเนี่ยนะคะโดยระบุว่าศาลรัฐธรรมนูญเสาหลักนิติรัฐนิติธรรม รัฐธรรมนูญจึงบัญญัติให้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรการวินิจฉัยคดีการถือหุ้นสื่อ ITV ของนายพิธาในวันนี้จึงเป็นคำวินิจฉัยที่สำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตความเป็นไปของบ้านเมืองด้วยเหตุที่มีผู้พยายามบิดเบือนปั่นกระแสกดดันเพื่อทำให้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเป็นไปตามแนวทางที่พวกเขากดดันโดยการออกคลิปปกปิดข้อเท็จจริงและเลือกชูเฉพาะข้อเท็จจริงบางประการเพื่อเป็นประโยชน์ส่วนตนพร้อมทั้งผูกนิตินิยายสร้างวาทกรรมนิติสงครามขึ้นกดดันคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจึงจำเป็นต้องเปิดข้อเท็จจริงข้อกฎหมายแนวทางคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญในคดีการถือหุ้นสื่อหุ้นสัมปทานรัฐที่ผ่านมาแนวทางคำวินิจฉัยศาลฎีกาที่เกี่ยวข้องเพื่อย้ำให้เห็นถึงความจริงอีกด้านที่สังคมควรรับรู้ไว้โดยไม่ประสงค์ก้าวล่วงคำวินิจฉัยในคดี เพียงแต่ต้องบันทึกย้ำความเห็นส่วนตัวทางข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงไว้ว่าบริษัท ITV ยังเป็นกิจการสื่อมวลชนนายพิธาจึงน่าจะขาดคุณสมบัติความเป็นสสเพราะมีลักษณะต้องห้ามมิให้ถือหุ้นสื่อด้วยเหตุเพิ่มเติมอีก2ประการรวมกับความเห็น4ประการเดิมที่มีการเปิดเผยไปก่อนหน้านี้นะคะสวสมชายบอกว่า 1 ก็คือรัฐธรรมนูญ 2550/2560 มีหลักการเขียนไว้ชัดเจนและมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเป็นแนวทางต่อเนื่องมาตลอดว่าห้ามผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถือหุ้นใดๆในกิจการสื่อมวลชนทุกประเภทไม่ว่าจะมีหุ้นมากน้อยเพียงใดหรือจะมีอำนาจบริหารกิจการหรือไม่ สรุปว่าห้ามถือหุ้นสื่อค่ะไม่ว่าจะมีมากน้อยเพียงใดคือถือหุ้นสื่อ1หุ้นก็ไม่ได้นะคะสวสมชายว่าอย่างนี้นอกจากนั้นในการถือธุรกิจ1หุ้นก็มีนัยยะสำคัญและส่งผลในทางชี้ขาดเมื่อมีข้อพิพาทหรือสนับสนุนไปทางใดทางหนึ่งได้เสมอการอ้างว่าถือหุ้นเพียงเล็กน้อยไม่มีอำนาจครอบงำการบริหารจึงฟังไม่ขึ้นเช่นกันค่ะ 2นะคะการประกอบอาชีพและกิจการสื่อมวลชนไม่จำเป็นต้องได้รับใบอนุญาตจากกสทช.ทุกรายปัจจุบันมีผู้ประกอบกิจการสื่อทางช่องทางต่างๆทั้งโทรทัศน์วิทยุสื่อออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเช่น TikTok Facebook YouTuber ก็เป็นผู้ประกอบกิจการสื่อที่ไม่มีและไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตจากกสทช.เพราะฉะนั้นสวสมชายก็เลยติดแฮชแท็กไว้นะคะว่าเชื่อมั่นในศาลรัฐธรรมนูญเชื่อมั่นในนิติรัฐนิติธรรมค่ะ